สวัสดีครับ พบกับรายการ Talk thai thai ตอนจารีตแห่งนิราศ วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุชาวดีเกตมณี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาตรีพนะเจริญสวัสดิ์ สวัสดีท่านอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ในวันนี้ก็ถือได้ว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาของวรรณคดีไปอย่างโอ้โหพูดว่าเต็มอิ่มละ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับหลักภาษาไทยกันบ้าง ไม่ทราบว่าอย่างเรื่องของคำมูลคำผสมนะครับอาจารย์คืออะไรเหรอครับ
เออเอาเอาอันแรกก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะ
ครับผม
คำก่อนนะคะ
เออเริ่มต้นที่
ครับ
ใช่ไหมต้องเริ่มต้นที่คำก่อนนะคะเพราะคำคือต้องมีความหมาย
คำก่อน คนจะเริ่มต้นที่คำว่าคำก่อน
ครับ
ใช่ไหมจะกี่พยางค์ก็แล้วแต่แต่เมื่อรวมกันแล้วต้องมีหนึ่งความหมาย
อื ม หนึ่งความหมาย
เราจะนับเป็นคำทีนี้เจ้าคำเนี่ยถ้าเผื่อมองด้วยโครงสร้างของเขา
ครับ
ก็จะแบ่งได้เป็นคำมูล
ครับ
กับคำประสม นะแล้วเรามองลึกลงไปอีกนะคะก็เป็นคำมูลพยางค์เดียว
อืม
หรือคำมูลหลายพยางค์
ครับ
ทีนี้ขอโยงเข้าเรื่องนิราศภูเขาทองก่อนนะนะคะเพราะว่า
นิราศภูเขาทองได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแย้งนิดนึงนะว่าคำคำหนึ่งเนี่ย
เอาที่
มันไม่ใช่แค่หนึ่งความหมายมันอาจจะมีมากกว่า
อาจจะเป็นหลายความหมายก็ได้แต่ต้องมีความหมาย
อืม
ฮะ
ขึ้น
ครับ
หลาย
มานะต้องมีความหมาย
มากกว่าหนึ่งความหมายนะมันมากกว่าหนึ่งความ
ครับ
อย่างเช่นคำว่าขันเนี่ย
หมาย เอออย่างคำว่าขันคำว่ากาเนี่ย
อืม
การเนี่ยต้องมี
นะมันมันมีหลายความหมาย นะก็
อยู่ที่บริบทของ
เออ อยู่ที่บริบท
ของคำ
การเข้าประโยคนะหรือการใช้ในการสนทนา
จ้ะ
อ่าเชิญเชิญครับ
ทีนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ทีนี้เราดูที่ชื่อก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่านิราศภูเขาทอง
ครับ อืม
นะคะคำว่านิราศ สองพยางค์ถึงจะมีความหมาย
สองพยางค์ อ๋อ
ภูมีความหมายจริง แต่เมื่อรวมกับภูเขาทองภูเขา
ครับ
ก็เป็นความหมายหนึ่งแล้วพอภูเขาทองก็กลายเป็นอีกความหมายหนึ่งไปถูกไหมืคะ
ครับ อ ม
วันนี้เนี้ยเราก็น่าจะศึกษาเรื่องคำถูกไหมคะอาจารย์นะคะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อหากเป็นคำมูล
ครับครับ
เราก็บอกแล้วว่ามันจะมีคำมูลพยางค์เดียว
ครับ
คือเปล่งเสียงครั้งหนึ่งแล้วมีความหมายเลย
ครับ
อย่างเช่นคำว่าน้ำคำว่าแม่คำว่าทอง
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเปล่งเสียงหลายครั้ง แล้วจึงจะมีความหมายหนึ่งเดียวมะละกอ มะมะ
นาฬิกานาฬิกานะ
นาฬิกามะมะมะตัวเดียวไม่มีความหมาย
อืม ไม่มีความหมาย
ละมีจริง
ครับ
ละแปลว่าทิ้งก็ได้
ครับ
แล้วก็กอก็คือที่เป็นพุ่มๆแต่เมื่อรวมกันแล้วมะละกอไม่ได้แปลว่าต้นไม้ที่มันทิ้ง
ทิ้งพุ่มอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ทิ้งใช่ไหมฮะ
เกิดเป็นความหมายใหม่ใช่ไหม
จะเกิดความหมายหนึ่งเดียวขึ้นมานั้นนะคะจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ อืม
นี่ก็หรือว่านาฬิกาที่อาจารย์บอก
ครับครับ
ก็ไม่ใช่ที่นา มาแล้วก็ไม่ใช่อีกามาลงนา
ครับ
แต่กลายเป็นเครื่องจับเวลาไปนะคะมันก็จะเป็นออกเสียงหลายพยางค์
อืม ครับ
แล้วจึงจะหนึ่งความหมายในนั้นนะจะเป็นความหมายแล้วแต่บริบทก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
ทีนี้ เวลาที่เปล่งเสียงแต่ละพยางค์ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นคำไทยก็ได้
ครับ
มาจากภาษาอื่นก็ได้
อื
อย่างเช่นคำว่านานาซึ่งเป็นคำมูลภาษาบาลี
ม บาลีใช่
อืม
วันนั้นพอนานาปั๊บเราจึงได้สงสัยว่าทำไมเราไม่ใส่ไม้ยมกใช่ไหมฮะ
มายมก
อืม
แต่ต่างๆเราใช้พอต่างๆนานาเพราะนั้นนานาใช้ไม้ยมกไม่ได้เพราะมันเป็นคำมูลตัวเดียวของเขาเลยมันไม่ได้แยกพยางค์จากกันนะคะ
<laughs> ครับ ครับ อื
นี่ก็เป็นอย่างนั้นทีนี้งั้นคำมูลหลายพยางค์ล่ะอ๋อนี่คือหลายพยางค์แล้วถูกไหมฮะทีนี้ถ้า
ม ครับ
มากมากกว่าหนึ่งพยางค์ถือว่าหลายแล้ว
คำประ มาถือฮะนะทีนี้ถ้าเกิดเป็นคำผสมอ่ะมันจะมีหลายลักษณะมากเลยแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป
ครับ ครับ
มารวมกันเข้าแล้วเกิดความหมายใหม่
อืม
แต่มีเขาความหมายเดิมถ้าเกิดความหมายใหม่ไม่มีเขาความหมายเดิมก็ไม่ใช่
อืม
นะคะ
คำผสมใช่ไหมครับไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมคะก็ไม่ใช่คำผสม
คำผสม
เดี๋ยวตรงนี้ต้องเพิ่มอีกนิดนึงคือที่เราต้องการจะเพิ่มให้เกิดไอ้โทษเราต้องการจะเพิ่มความหมายของคำเนี่ย
ครับ
เราถึงเกิดวิธีการผสม
ผสม
อ๋
ขึ้นมา
ขึ้นมา
อ
เพื่อ คือคำถ้าเราของเราเนี่ยถ้าเป็นคำมูลเฉพาะคำมูลเรามีน้อย
ครับ
นะมีน้อยเมื่อเราจะสร้างคำใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยเอาคำมูลที่มีอยู่เนี่ยมามาผสมกันซะ
ไม่พอใช้ ผสมกันเข้า
แล้วให้เกิดคำขึ้นมาใหม่อีกคำนี้ก็เป็น
คำใหม่
อืม
วิธีการสร้างคำตามวิชาไอ้ไม่ใช่ตามวิชาตามลักษณะของภาษา
ตามแล้ว
ภาษาไทยอืม
ไทย นะลักษณะภาษาไทยแล้วผมเชื่อว่าทุกภาษาเนี่ยถ้ามีลักษณะการผสมนี้ก็คือ
มี
เพื่อต้องการจะสร้างคำใหม่ความหมายใหม่ให้เกิดขึ้นเชิญเชิญครับอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นคำผสมเนี่ยจะมาจากภาษาใดก็ได้รวมกันแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เป็นบาลีกับบาลีหรือบาลีกับสันสกฤตหรือสันสกฤตกับบาลีสันสกฤตกับสันสกฤตนั่นจะกลายเป็นคำสมาสซึ่งเราจะไม่พูด
มัน
อืม
เป็นเป็นวิธีเฉพาะของเขา
ถึงตรงนี้ เฉพาะของเขา
ครับ
ของของตัวลักษณะภาษาเขา
นะ
นะ
อืม
ทีนี้การผสมคำเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบถ้าอย่างง่ายๆเลยที่เราจะเห็นก็คือเอาคำสองคำมารวมกันเข้านะอย่างเช่นไฟ
ครับ
กับฟ้า
ฟ้า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ไฟฟ้ารวมกันเข้าเป็นไฟฟ้า
ครับ
อ่า
ไฟคืออะไรนะคะ
ความร้อน
ความร้อน
ความร้อนอบอุ่น
อบอุ่นพลังงานแสง
พลังงาน
อืม
สว่างมาแล้วฟ้าล่ะคะ
อ่าหมายถึงแบบท้องฟ้า
นู่นไงขึ้น
เอ่อท้องฟ้า
ใช่ไหมครับท้องฟ้า
เออ
สีฟ้า
สีฟ้า
นะก็เกิดเป็นใหม่ว่าเป็นไฟฟ้า มันเกิดความหมายใหม่ไหมคะ
อืม
เกิดเกิดครับเกิด
เกิดใช่ไหมคะมันเป็นแต่มันยังมีความความหมายของคำว่าไฟไหมคะ
ยังมีเขา พลังงานพลังงาน
พลังงานความร้อนแสงสว่างแล้วมีความหมายของฟ้า
อาจจะไม่มีอาจจะไม่มี
ประจุประจุไฟฟ้าถ้าไม่มี
อ่าถ้าถ้าไปนับถึงว่าประจุไฟฟ้าทางวิทยาศาสตร์
อ่า
อ
ก็มี
ก็มีแต่ถ้าไม่มี
ืม
อ่า
จะไม่ใช่คำผสม
อ่า
อ๋อครับ
นะหรือว่าคำว่าตาไก่
ครับ
ตาไก่ถ้าเป็นตาของไก่
ก็ไม่ใช่คำผสมใช่
ไม่ใช่คำผสม
ไม่ใช่
ไหม
เพราะไม่ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงแต่เป็นตาไก่ที่เป็น
อืม เป็นเป็นรูรูเป็น
เป็นรูรูรองเท้าหรือ
ตอกรูเพื่อจะใส่ลวดเหลืองอะไรนะลงไป
อะไรนะ
ครับ
ตรงรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยนะคะ
นะก็
ครับ
อันนั้นเกิดความหมายใหม่
ถือว่าเป็นคำผสม
ก็จะเป็นคำผสมทันทีทีนี้การผสมนั้นเนี่ยนอกจากเอาคำที่ต่างกันเนี้ยบางทีเราสังเกตได้โดยที่พวกที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านักผู้ชาวช่างเครื่องการโรงหมอความ
อืม
นำหน้าไว้
นะนำว่านาคนะคะแล้วก็ตามด้วยคำอื่นๆเช่นในนิราศภูเขาทองอ่ะถึงโรงเหล้า
นำหน้า
เตากลั่นเห็นไหมคะ
อ๋อโรงเหล้า
โรงเหล้า นะมีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสาเนี่ยหรือว่าถึงย่านบ้านมอญแต่ก่อนเก่าบ้านมอญ
บ้านหมออืม
นะหรือที่เราใช้กันทั่วไปว่าที่พัก
ครับ
โรงเรียน
อืม
โรงแรมนะ
เอาโรงนำหน้าเอาโรงนำหน้า
นะ
โรงทั้งหมดอ่ะ
ผู้คน
ครับ
ไหมคะหรือว่า นักพูด
นักเรียนอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะอืม
นักเรียนนะ
อืม
ช่างช่างไฟฟ้า
ครับ
ช่างประปาเงี้ยแต่ขึ้นพวกนี้จะถือว่าเป็นคำผสมเพราะเกิดเกิดความหมายใหม่
ครับ
ที่มันมันแทรกอยู่ในนั้นนะคะแต่ก็ยังมีเขาความหมายของเดิมอยู่
อ
มันจะเรียกว่าคำผสม
ืม
นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าคำผสมนี้มันจะบอกอีกด้วยว่าเป็นแหล่ง สิ่งนั้นๆเยอะๆอย่างเช่นสวนอาหาร
อืม ครับ
อืม
ไม่ใช่เอาอาหารแล้วมาปลูกขึ้นเป็นสวน
อ๋อเป็น
อืม
ใช่ไหมคะแต่มันจะบอกว่าที่นะ
<laughs> ครับ
มีอาหารเยอะนะมาสวน
เยอะใช่ไหม
อืม
อาหารฟาร์มจระเข้
อืมแบบว่ามีจระเข้
ก็ไม่ได้เอาจระเข้ปักลงไปแล้วมันก็เกิดใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็น
ปัก
ฟาร์มฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมอืม
ฟาร์ม อ่าใช่มารวมกับภาษาจระเข้ไม่น่าจะภาษาไทยนะคะอาจารย์
นะ
นะแต่เรายังไม่รู้ภาษาอะไรนะคะ
ก็ต้อง ต้องสืบค้นดูก่อนนะฮะ
นะอ่านะอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นลักษณะของคำผสมนะคะ
อืม ครับ
จะถามอะไรอีกไหมคะ
ก็ถือว่าอย่าง
เดี๋ยว
บทกลอนในนิราศภูเขาทองนะครับบทหนึ่งอย่างเช่นที่ว่าเห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝง ทั้งรักแซงแซมสวาทประหลาดเหลือเหมือนโศกพี่ที่ระกำก็ซ้ำเจือเพราะรักเรื้อแรมสวาทไม่คลาดคลา ตรงนี้ฮะปรากฏแบบว่าเป็นคำมูลหรือคำผสม
ขอขออนุญาตก่อน โอ้อันนี้มีผสมเยอะเลยนะคะนะคะ
ตรงตรงไหนบ้างครับอาจารย์
ตรง เห็นโศกนะคะเห็น เปล่งเสียงหนึ่งเดียว มีความหมายไหมคะ
มีครับ
มีเพราะนั้นเป็นคำมูลพยางค์เดียวและเป็น
พยางค์เดียว
อืม
ภาษาไทยด้วยเพราะว่าตรงตามมาตราจึงสมบูรณ์
อืม
ครับ
ถูกไหมคะ
เป็นเป็นกริยา
อ่าเป็นคำกริยานะคะโศกก็
พยางค์เดียว
พยางค์เดียวจึงเป็นมูลพยางค์เดียว
ครับ
นะใหญ่ก็
พยางค์เดียว
พยางค์เดียวใกล้ก็พยางค์เดียวน้ำก็พยางค์เดียวแต่พอถึงระกำ
พยางค์เดียว ระกำ
พอสองตัวออกเป็นเสียงสองครั้ง
อืม ระกำ
จึงเป็นมูลสองพยางค์
สองพยางค์
อืม
นะแฝงก็พยางค์เดียวนะครับเอ่อทั้งรักทั้งมีความหมายไหมฮะมี
อืม ครับ มีมีครับ
รักมีความหมายก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
มีความหมาย อืม
ถูกไหมคะ เอ่อแซงแซงก็มีความหมายหนึ่งเดียว
ครับ
แซมก็มีความหมายหนึ่งเดียวจึงเป็นคำมูลพยางค์เดียว
คำมูลพยางค์เดียว
สวาท สวาทนี้ไม่ใช่คำไทยเพราะว่าคำไทยส่วนใหญ่มักจะเป็นคำพยางค์เดียว
สะ อ๋อ ครับ
แต่อันนี้พอเป็นสวาท
แล้ว ก็สวัสดทอทอทหารหรือทอทหารก็
ทอทหารค่ะทอทหาร
คำไทยต้องสะกดตรงตาม
ตรง
อ
มาตรา
ตามมาตรานะคะเพืราะฉะนั้นสวาทตัวนี้ไม่ใช่คำไทยแต่เป็นคำสันสกฤตจึงเป็นคำมูลสองพยางค์
ม ครับ สองพยางค์
นะคะประหลาดก็เหมือนกันประหลาดเป็นสองเปล่งเสียงสองครั้งก็เป็นสองพยางค์นะคะเหลือ
สองพยางค์
พยางค์เดียวเป็นคำมูลนะคะ
พยางค์เดียว ครับ
เหมือนก็เป็นพยางค์เดียวโศกก็พยางค์เดียวพี่ก็พยางค์เดียวอันนี้ซ้ำแล้วค่ะที่ระกำก็ซ้ำเจือก็พยางค์เดียวหมด
อืม อืมครับ
ถูกไหมคะ เพราะก็พยางค์เดียวรักเรื้อแรมสวาทไม่คลาดคลา ก็พยางค์เดียวแต่ยกเว้นคำว่าคลาดคลามันกลายเป็นคำ
อืม คำซ้อน
คำซ้อนนะนะ
สอนความหมายไป
กะ
อืม
ซึ่งซึ่งเราจะไม่พูดถึงตอนนี้
คลา
ครับ
ถูกไหมคะเนี่ยค่ะเป็นตัวอย่าง
อ๋อเราก็เป็นตัวอย่างในการ
คร่าวๆนะคะ แล้วก็
สรุปแล้ว
สาธิต
กลอนทั้งหมดนี้ไม่มีคำผสมเลย
ไม่มีเลยค่ะบทนี้นะคะไม่มี
นะ เป็นคำมูล ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยยกเว้นอย่างเช่นว่าที่
นะเป็นคำมูลทั้งหมดยกเว้นระกำเป็นคำมูลสองพยางค์
ระกำเป็นคำมูลสองพยางค์
อ
นะ
ื
แต่ถ้าเปิดอย่างที่บอกเมื่อกี้ถึงโรงเหล้า
ม ครับ
โรงเหล้าขึ้นต้นด้วยโรงเตากลั่นควันขโมงมีคันโพง
คันโพง
ผูกคันโพงใช่ไหมคะเป็นตัวคันกับคำว่าโพง นะผูกสายไว้ปลายเสาโอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเราให้มัวเมาเหมือนหญิงบ้าเป็นหน้าอาจก็ไม่มีเป็นเป็น
น้ำน้ำนรกน่าจะเป็นคำผสมนะ
น้ำนรกเป็นคำผสมค่ะใช่นะใช่เพราะเปลี่ยนไป
น่าจะเป็นคำผสม อืม
มีความหมายใหม่ขึ้นมานะคะ
เพียงแต่ว่านรกนี่ไม่ใช่เป็นคำไทยใช่ไหมครับเป็น
นรกไม่ใช่คำไทยเพราะว่าไม่
มา
อืม
ไม่ได้เปล่งเสียงหนึ่งพยางค์
ครับ
นะคะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือมันจะเป็นบอก เหมือนกับคล้ายๆจะเป็นเป็นเป็นวิเศษก็ไม่เชิงนะคะบอกว่าเป็นคำที่ไปเติมคำความหมายให้กับคำหลัก
ครับ
อย่างเช่น
อืม
ของคาว
ครับ
อืม
นะ
ของคาวอ๋อ
ของคาวมันเห็นภาพเลยมันไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นคาวอะแต่มันเป็น
อาหารสดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ว่า
อาหาร ใช่ไหมคะที่เป็นขึ้นมาเพราะนั้นคาวตัวนี้ไปขยายให้เห็นว่าเป็นของคาวนะ
ครับ
แล้วอย่างกลับมามานักมวยเงี้ยก็ไปขยายให้รู้ว่าคนนี้มีความเชี่ยวชาญทาง มวยเพราะนั้น
อืม
คำที่สองจะไปขยายคำข้างหน้าให้มันมีความหมายชัดขึ้น
ครับ
นะคะก็จะเป็นคำหลักกับคำเติม
อื
ในลักษณะนี้ค่ะ
ม ก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าคำมูลนี่ต้องแบบว่าเป็นไม่มีไม่มีเค้าความหมายเดิมใช่ไหมครับแบบว่าถ้าคำมูล
ไม่ไม่ใช่ไม่คำต้องคำมูลมันมีความหมายของมันอยู่แล้ว
ไม่ไม่ ต้องมีเขา
มีความหมายของมันอยู่ในตัว
ก็คือมาผสมผสมแล้วมันเกิดความหมายใหม่ขึ้นมา
ครับ
ใหม่
ครับ
จะจะมีเขาความหมายเดิมหรือไม่มีเขาความหมายเดิมเลยก็ถือว่าเป็นคำผสมนะ
ก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่ต้อง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะคงความหมายเดิมบางส่วนไปบ้าง
มีต้องต้องมีต้องมีความหมายใหม่แล้วก็มีเขาของเดิม
ครับ ของเดิม
อ่ามีมีความหมายใหม่เกิดขึ้น
อย่างเช่น ตัวที่เรามักจะได้ยินคือคำว่าลูกเสือ
อ
อืมลูกเสือ
ื ม
ลูกเสือนะคะ
ครับ
ลูก
ลูกเสือถ้าเป็นลูกของเสือ
ก็เป็นแบบว่าไม่ไม่ใช่คำผสมใช่
ไม่ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
ไหม
ไม่ใช่
คำผสมเพราะว่าไม่มีความ
อ๋อ
อืม
หมายใหม่แต่ถ้าเป็นลูกเสือที่เป็นบอยสเกล
ครับ อื
นะ
ม
มันมีความหมายก็คือเด็กเล็กๆและคำว่าเสือล่ะคะจะมีความหมายตรงไหนก็คือมีความกล้าหาญสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มีทักษะชีวิตที่จะให้ตัวเองชีวิตอยู่รอดได้แบบเสือ
ครับ ครับ อ๋
ก็เลยเรียกว่า
คือเรา
อ
ลูกเสือเนี่ย
เราเน้นไปที่ความหมาย
ครับ
ใช่
ถ้าบอกอย่างลูกเสือเนี่ยก็เหมือนกับหางเสือ
อืม
ถ้าหางเสือบอกหางของเสือ
ไม่มีความหมาย
เสือตัวมีหางยังไงก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออ
แบบเป็นความหมายตรงๆนี่ก็คือไม่มีความหมาย
อ่าแต่ถ้าหางเสือเรือ
แต่ถ้าว่าหางเสือหมายถึงว่าอยู่ที่บังคับเรือข้างท้าย
อ๋อ
อยู่ข้างท้ายเรือเหมือนกัน
นั่นก็ ถือว่าเป็น
อันนั้นถือว่าเป็นคำ
คำ
เป็น
ผสม
ผสมนะที่เกิดขึ้น
คำผสม
อืม
หรือว่าไม้ใกล้ฝั่งเนี่ย
ครับ
ไม้ใกล้ฝั่งถ้าเป็นไม้จริงๆแล้วมันลอยตุ๊บป่องใกล้ๆฝั่ง
อ๋อไปติดใกล้ฝั่งอ่ะอย่างนั้นไม่ถือว่าเป็นคำผสมใช่ไหม
อ่า ไม่เป็นคำผสมแต่ถ้าไม้ใกล้ฝั่งคนที่คนแก่หรือคนชราอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อถ้าพูดถึงไม้ใกล้ฝั่งนี่คิดถึงอย่างหนึ่งนะ
ก็จะเป็น ใช่ไหมคะ
เพื่อคนจะเข้าใจผิดกันนะไม้ใกล้ฝั่งนะก็อย่างที่ว่าจะลอยไปใกล้ฝั่งจริงๆธรรมชาติของฝั่งอ่ะ
ครับ ครับ
ไม้ตก
มันจะเซาะกัดมาเรื่อย
อ
ไม้ใกล้ฝั่งคือืไม้มันไปโตที่ใกล้ฝั่งริมฝั่งแล้วมันน้ำมัน
ม
ดินมันไป
เซาะฝั่งมาถึงไอ้นี่มา
ดินทลาย
ต้นไม้มันก็ทำไมถึงสุดมันก็
ตาย
ตายใช่ไหมคนลง
โค่นล้ม นะก็คือตาย
ก็คือที่มาของคำ
ในแต่สำนวนไม้ไม้ใกล้ฝั่ง
อ๋อ
อย่างเงี้ยไม้ใกล้ฝั่งไม่ใช่ไม้ลอยมาใกล้ฝั่งนะ
แล้วไปติดอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าใช่แต่อันนั้นเป็นเป็นประโยคไงฮะไม้
นะแล้วก็จะหมาย
ครับ
ใกล้ฝั่งจะกลายเป็นประโยคซึ่งไม่ใช่คำผสม
ครับ
นะมาเพราะนั้นแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้คือคำผสมบางทีอาจจะเกิดจากคำสองคำรวมกันเกิดความหมายใหม่
อืม ครับ
แต่มีเขาความหมายเดิมหรือเอามามากมากกว่าสองคำรวมกันแล้วกลายเป็น
ตั้งแต่สองคำขึ้นไปก็ได้
อ
สำนวนก็ได้
อืม
ืม
มันจะเป็นลักษณะ
ก็คือแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่สองคำมาผสมกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะนะ โรงงานป่นน้ำพริกเนี่ย
อ๋อโรงงานป่นน้ำพริก
ใช่ไหมโรงงานป่นพริกเนี่ยใช่ไหมฮะหรือไม้ขีดไฟ
ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นคำเดียวและขณะเดียวกันที่เวลาเอามาเนี่ยเราจะเอาภาษาไทยผสมกับภาษาอื่นก็ได้
อืม ครับ
หรือว่าภาษาอื่นกับภาษาอื่นอย่างเช่นคำว่ารูปกับภาพ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็เกิดเป็นความหมายอย่างที่มันไม่ใช่รูปแล้วมันก็ไม่ใช่ภาพแต่เป็นรูปภาพ
อืม
ก็ได้
รูปรูปภาพมันก็น่าจะเข้าคำซ้อนด้วยนะ
มันก็มีความหมายรูป ใช่ค่ะ
อ๋อแบบว่าความหมายแบบคล้ายกัน
อืม
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วภาพโปสเตอร์เงี้ย
ครับ
แล้วก็อะไรนะ โทรศัพท์มือถือเห็นไหมคะหลายพืยางค์เลยก็เกิดจากภาษาอื่นโทรศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตนะมือภาษาไทยถือภาษาไทย
อ ม ครับ อืม
ก็กลายเป็นคำผสมไป
ครับ แล้วอ่าแสดงว่าลักษณะของคำไทยแท้เนี่ยก็คือเป็นแบบว่ามีพยางค์เดียวเอ๊ะเป็นคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
มักจะมักจะมักจะ
มักจะใช่ไหมครับ
ถ้าเราไปนับคำไทยแท้เนี่ย มันมันคนละอย่างกับคำมูลนะคำมูลมัน
ก็มี
อืม
เป็นได้ทุก
เป็นได้
ทุก
ทุกภาษา
ทุกภาษาเลย
ภาษา
อ่าทุกภาษา
อ่าเป็นคำพื้นฐานนะนะ
ครับ พื้นฐาน
อ่าแต่คำไทยแท้นี่มันมีข้อกำหนดของมันอยู่แล้ว
อืม
เช่นต้องทำไมหนึ่งสะกดตรงตามมาตรา
มักจะพยางค์
ครับ
นะในลักษณะคำไทยแท้เป็น พยางค์เดียว
ครับ
นะคำหนึ่งอาจจะมีได้หลายความหมาย
หลายความหมาย
อ
แล้ว
ื
นะ
ม
ก็ มีเสียงวรรณยุกต์กำกับ
ครับ
มันคือทุกทุกคำมีเสียงวรรณยุกต์
ถ้าวรรณยุกต์เปลี่ยนความหมายก็จะเปลี่ยน
อ
นะคะมันืจะเป็น
ม
นะคือมีลักษณะเสียงวรรณยุกต์นะ
ลูกไล่เออ มันจะเป็นลูกย่อของภาษาไทยซึ่งมันมันจะไม่เหมือน
นั่นคือลักษณะของภาษาไทย
ครับ
นะ
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่นั้นทุกคำทุก ทุกภาษาในโลกนะมันก็จะมีคำเชื่อว่ามีคำมูลนะแต่คราวนี้เพียงแต่ว่าบาลีสันสกฤตเขาจะเรียกคำมูลของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
คำมูลของเขาไว้ก่อน
ครับ
แต่ว่าเขาก็ยังมีการสร้างคำจากไอ้ธาตุใช่ไหมอะไรต่างๆก็เริ่มต้นของเขา
ธาตุอ่ะ
อืม
มานั่นคือลักษณะกลไกในแต่ละภาษาที่
มีมีธาตุ
เขาจะมี วิธีการของเขา อ่าซึ่งสร้างคำสร้างคำขึ้นมาแล้วเอามาใช้ แล้วก็แตกต่างกันไปตามลักษณะของ
ใช่
ตระกูลภาษาแต่ละตระกูล
หรือแม้กระทั่งภาษา
อืม
อืม
อังกฤษก็มีคำ
อืม
compound word เช่น
อ๋อ
ฟุตบอลฟุตกับ
ฟุตบอล
อ่า
บอลนะคะไอ้ลูกกลมๆที่ใช้เท้าเตะนะคะก็เป็นฟุตบอลนะแต่พอมาเป็นไทยปั๊บ
ครับ อ๋อ ถือว่าแบบว่า หมายถึง
เรากลายเป็นคำมูล สองพยางค์
สองพยางค์
อืม
เพราะแยกจากกันไม่
อืม
คำคำไทยฟุตบอล
ได้
ก็เป็น
นี่
เป็นคำมูลสอง
เป็นกีฬาเนาะเป็น
เป็น
พยางค์
คำมูลสองพยางค์
กีฬาที่รู้สึกจะมีนักปราชญ์ภาษาไทยเคย พยายามจะเรียกเป็นคำไทยอะนะ
ครับ
เรียกหมากตีน
หมากตีน
อ๋อ
<laughs> หมากตีน
นะหมากตีน
แต่แบบว่า
คือใช้ตีนเตะอะ
ครับ
ใช้ตีนเล่นอะ
เล่นแล้วก็หมากก็คือสิ่งที่เป็นกลมๆ
คำว่าหมากของเราเนี่ยหมากของเราคือการละเล่นอะการเล่นอะนะเช่นหมากรุกเนี่ยนะ
อืม อ๋อหมากเก็บหมากอะไร
อืม
เออนั่นแหละการละเล่นของเราพอมาเรียกหมากตีนก็รู้สึก
อย่างนี้ไม่ใช่
ก็มันฟังดูแล้ว คนก็ไม่ใช้ อันนี้เป็นอันหนึ่งนะเพราะว่าภาษาเนี่ยถ้า จะคิดอะไรขึ้นมาแล้วถ้าคนไม่ใช้สักอย่างหนึ่งเนี่ย ภาษานั้นก็ ตายสูญหายไป
อื
มันเป็นการข้อยืนยันอย่างว่าภาษาเนี่ยเป็นของสังคม
ม
อืม
ครับ
นะไม่ใช่ของคนคนใดคนหนึ่ง นะสังคมยินดีนะแล้วเอามาใช้ภาษานั้นก็อยู่ และจะเกิดงอกงามไปเป็นคำผสมจะผสมมากมายผสมด้วยคำใหม่พิสดารอย่างไรมันก็ยังอยู่แล้วก็เติบโตขึ้นไป
ครับ
แต่ถ้าเลิกใช้เมื่อไหร่ก็สูญหาย
ใช่ไหมหรืออย่างง่ายๆคำผสมนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเอาคำที่ภายในครอบครัวคำว่าครอบครัว
อื
ก็เป็นคำผสมละ
ม
พ่อตา
ครับ
แม่ยายก็เป็นคำผสมทำไมถึงเป็นคำผสม เพราะครอบครัวหมายถึงสิ่งที่ถูกครอบไว้เพราะนั้นในในครัวเรือนโบราณ
ครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดของบ้านคือโรงครัว
โรงครัวใช่ไหม
ใช่ไหมคะเพราะก็คือครอบครัวก็คืออยู่ด้วยกันได้กินอาหารร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้คำว่าพ่อตาล่ะคะ มันเกิดความหมายใหม่ยังไง
ไม่ใช่หมายถึงพ่อของตาใช่ไหมครับแต่เป็น
ไม่ใช่ค่ะ
อืมพยายามพยายามตีความ
ไม่ใช่ถ้าพ่อของตาไม่ใช่ ก็คือพ่อของลูก
อืม
ตาของหลาน
ครับ
อืม
จึงเป็นพ่อตาแม่ยายก็เหมือนกัน นะหรือแม่น้ำ
อืม ครับ
แม่น้ำก็คือสายน้ำหลายๆสายมารวมกันเข้าเกิดเป็นสายใหญ่ขึ้นมาก็เรียกเป็นแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื ม อย่างแม่น้ำนี่ก็เป็นคำนามบวกคำนามใช่ไหม
คำนามคำนามไม่บวกนะคะถ้าบวกต้องมีผลลัพธ์
<laughs> คำนาม
<laughs> แม่มารวมกับคำว่าน้ำนะคะจะเป็นแม่น้ำ
อ๋อ ครับ
นะคะ
ว่าเป็นคำนามรวมกับคำนาม
น้ำแดงอะค่ะ
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคำนามบวกกับคำนามคำ
อ่า
นามรวมกับวิเศษ
ผสม
คำอื่นๆก็ได
รวมกับ
อ๋อกับ
้
คำอะไรก็ได้
คำอื่น
อ่า
นะที่มันทำให้เกิดความหมายใหม่ขึ้นมา
ๆครับ
วิ่งราว
เราถึงจะเรียกคำผสม
วิ่งราว
อืมวิ่งราว
อืม
กริยาใช่ไหมครับคำ
อ่า
กริยากับราวราวเป็นพิเศษใช่ไหมคะหรือวิ่งเปรี้ยว
กริยา พิเศษ ครับ
นะคะ
วิ่งราวก็ไม่เหมือนกับการวิ่งทั่วไป
ใช่
นะ
อ๋อหมายถึงแบบ
ใช่ไหมมันจะมีความหมายแฝงขึ้นมา
แต่มันก็ยังต้องวิ่งอยู่
อืม
อืมก็คือคงเขาเขาความหมาย
เออ
ใช่ใช่
เดิมคือต้อง
เออ
ต้องต้องมีความหมายเดิมให้ได้ถ้าไม่มีความหมายเดิมเราไม่นับเป็นคำผสม
ครับ ครับ
นะอย่างเช่นกลับมาย้อนมะละกอเงี้ย
ครับ
มะละกอเมื่อรวมกันเข้าอาจจะมี บางพยางค์มีความหมาย
ครับ
บางพยางค์ไม่มีความหมายแต่เมื่อรวมกันเข้าเป็นแค่หนึ่งความหมายนะคะ
ไม่มีความหมาย อืม ก็อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปอีกทีครับถึงเรื่องของคำมูลกับคำผสมว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรหรือว่า หรือว่าแบบว่า <laughs> พื้น
ก็คือถ้าคำมูลเปล่งเสียงจะกี่ครั้งก็แล้วแต่
ครับ
ครั้งเดียวหรือหลายครั้งแล้วมีหนึ่งความหมาย นะความหมายนั้นแต่ไม่ได้รวม ความหมายนั้นไม่ได้แยกจากพยางค์ออกจากกันต้องรวมสมมติว่าประกอบด้วยสองพยางค์ประกอบด้วยสามพยางค์จะมีแค่หนึ่งความหมาย
ครับ อืม
โดยไม่ไม่มีเขาความหมายเดิมเลยอย่างนั้นจะเป็นคำมูลหลายพยางค์แต่ถ้าคำผสมเกิดจากตั้งแต่สองคำขึ้นไป
ครับ
รวมกันเข้าเกิดความหมายใหม่ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีเขาความหมายเดิม
เขาความหมายเดิม
อืม
ของทุกๆคำที่ปรากฏ
อืม ครับ
เอามารวมกันจึงจะเป็นคำผสมและคำผสมจะมาจากภาษาใดก็ได้ที่มารวมกันเข้า
ครับ อืม
ฉะนั้นคำว่าคำก็เน้นไปที่ความหมาย
ครับ
แล้วถ้าเราเรียกคำมูลของไทยเดิมเนี่ยมันก็คือคำพื้นฐานเดิมของไทยเรา
ครับ
ก็มีพยัญชนะ
สระ
มาผสมสระ
ผสมวรรณยุกต์
ครับเป็นพยางค์ขึ้นมาถ้าไม่มีความหมายเราก็ไม่เรียกว่าคำแต่ถ้าผสมกันแล้ว
ครับ
แค่พยางค์เดียวมีความหมายซึ่งคำไทยพื้นฐานเนี่ยจะพยางค์เดียว
ครับ
มาอย่างที่อาจารย์ยกเมื่อกี้อย่างพ่อ กับตาเนี่ยนะพ่อกับตาเนี่ย
อืม ครับพ่อตา
คำพยางค์เดียวทั้งหมดแหละ
ครับ
แล้วก็ไอ้คำพยางค์เดียวที่มีความหมายพ่อกับตามารวมกันเป็นพ่อตาเป็นแม่ยายลักษณะเนี้ยความหมายใหม่มันเกิดขึ้น
ครับ
แล้วถึงเรียกคำผสม
เพราะมูล ใช่มูลแปลว่าพื้นฐานไงฮะ
นะฮะ
อ
อืมคำพื้นฐา
เพราะนั้น
ืม
น
คำมูลก็คือคำพื้นฐานที่ใช้ในภาษาแต่ละภาษา
แล้วคำพื้นฐานของไทยทั่วไป
อืม
มักจะเป็นคำพยางค์เดียว
พยางค์เดียว
พยางค์เดียว
ตัว
นะ
มักจะ
สะกดตรงตามมาตรา
อืม
ครับ ก็ถือได้ว่าในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำมูลและคำผสมนะครับซึ่งก็ได้รู้ทั้งความหมายแล้วก็วิธีการ ตลอดจนถึงความแตกต่างนะครับระหว่างคำมูลกับคำผสมว่ามีที่มาอย่างไรนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ
เราไม่เราไม่ต้องแล้วค่ะเขาคนเดียวค่ะ
โอเค
เขาคนเดียว ไม่ยอมสรุปเองอะให้เราสรุปให้
ใช่ที่ได้สรุป
ตัวเองต้องสรุปเองอะมาโยน
โยนไปเฉยเลย เอาไม่เป็นไรหรอก
ครับ ครับและในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ถึงคำมูลและคำผสมนะครับซึ่งคำมูลก็ถือว่าเป็นคำพื้นฐานนะครับของแต่ละภาษานะครับต้องมีความหมายในตัวเองนะครับถ้าเป็นอย่างในภาษาไทยเราคำมูลก็มักจะมีพยางค์เดียวนะครับหรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ก็ได้แต่ในส่วนของคำผสมนั้นคำผสมก็เกิดจากการนำคำมูลมาผสมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ซึ่งก็ต้องยังคงเค้าความหมายเดิมนะครับแต่ก็ยกเว้นภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งก็จะมีวิธีการสร้างคำที่แตกต่างกันออกไปหรือที่เรียกกันว่าสมาสและสนธินะครับในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับถึงเรื่องของคำมูลและคำผสมจากอาจารย์นะครับที่ทรงความรู้ทั้งสองท่านสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ที่ได้กรุณามาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับหลักภาษาไทยที่มีสอดแทรกอยู่ในวรรณคดีไทยอย่างนิราศเรื่องภูเขาทองของสุนทรภู่สำหรับรายการ Talk thai thai ตอนจารีตแห่งนิราศก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี